ไปที่การเตรียมความพร้อมก่อนจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ วันนี้ไปกันที่ประเทศ Singapore ค่ะ ไปดูวิสัยทัศน์ในการสร้างประเทศของ Singapore นะคะ ด้วยการนำเอาธรรมชาติทั้งต้นไม้และดอกไม้มาพัฒนาด้านการท่องเที่ยวทำให้การท่องเที่ยวของ Singapore นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ ติดตามได้ใน AEC กับเกษมสันต์ค่ะ
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ ท่านผู้ชมคงเคยเห็นสวนสวยๆ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมามากแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว Singapore ครับ ไปดูสวนที่มนุษย์สร้างแต่งดงามจริงๆครับ เมื่อตอนเริ่มสร้างประเทศใหม่ๆ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของ Singapore ถูกทำลายค่อนข้างมาก แต่ด้วยวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนของเขา ดูต้นไม้ในวันนี้ของ Singapore สิครับ นี่วิวจากสนามบินครับ นี่บนถนนออชาร์ดถนนในการช้อปปิ้ง หรือแม้กระทั่งบนอาคารสำนักงาน นี่ผมลองมายืนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งบนถนนออชาร์ดนะครับท่านผู้ชมเพื่อให้เห็นขนาดของต้นไม้ว่านี่ อบแล้วก็ดูความสูงใหญ่ของเขานะครับ เดี๋ยวกล้องแผนให้ดูนะครับ ดูความสูงใหญ่ของต้นไม้ เป็นเมืองไทยก็สยามสแควร์ แต่ท่านผู้ชมลองดูต้นไม้นะครับ ต้นไม้สูงใหญ่เขียวชอุ่มนี่กลางเมืองเลยนะครับ นอกจากจะสร้างความเขียวชอุ่มจากเกาะที่แห้งแล้ง วันนี้ Singapore ยังเอาต้นไม้ดอกไม้ที่ตัวเองไม่มีมาสร้างจุดขายทางการท่องเที่ยวด้วยครับ เขาสร้างการ์เด้นท์ บาย เดอะ เบย์ มาถึงแล้วครับ นักท่องเที่ยวแน่นเชียว เราซื้อตั๋วผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ต้องต่อคิว ดูสิครับ เอาดอกไม้ประเทศอื่นมาสร้างการท่องเที่ยวให้ประเทศตัวเอง ดอกไม้สวย วิธีการจัดสวนและตกแต่งทำให้สวยยิ่งขึ้น ติดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ มาอีกส่วนหนึ่งครับ เขาทำเป็นป่าดงดิบ มีน้ำตกด้วย เมืองไทยเราก็มี แต่ไม่อลังการเท่านี้ครับ ต้นไม้ก็ไปเอามาจากประเทศอื่นทั้งนั้นแหละครับ แต่ที่ต้องชมคือวิธีการจัดการนำเสนอทำให้ดูดีน่ามาเที่ยว อยากให้ดูเฟิร์น กลัวจะไม่มีคนดู ก็ยังเอารถไฟเด็กเล่นมาดึงดูดสายตา หินย้อย เอามาตั้งที่พื้น แต่ให้ดูผ่านกระจกข้างบน จะได้เห็นภาพหินย้อยลงมาจริง ที่สำคัญ Singapore ไม่เคยทิ้งโอกาสที่จะสร้างจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่เลยครับ นี่ครับ อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าโลกร้อนไปกว่านี้ ธรรมชาติให้เมืองไทยมาเยอะ แต่เรากลับทำลาย ธรรมชาติให้ Singapore มาน้อย แต่เขากลับรักษาและสร้างสรรค์ ไทยเราโชคดีหรือโชคร้ายที่ธรรมชาติให้มาเยอะ ต้องช่วยกันคิดหน่อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ
World Class Gondolas for Building Maintenance Systems เอ เอ เอส Asia Access Solution